สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบวดสาเกข้าวเหนียวกันนะคะ และนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่หาทานได้ยากนะคะ แต่ทำได้ง่ายมากนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะนำสาเกมาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ ตรงนี้ตัวสาเกจะมียางคล้ายๆขนุนนะคะ เวลาปอกแล้วยางติดมือก็ไม่ต้องตกใจนะคะ วิธีล้างยางออกจากมือง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเราล้างมือด้วยน้ำสบู่ จากนั้นเราก็ เอาแป้งมาโรยที่มือเรานะคะ ทั้งๆที่เปียกๆนะคะ เราก็ถูแล้วก็ขัดๆๆนะคะ จากนั้นก็เอาไปล้างน้ำนะคะ มือของเราก็จะกลับมาเกลี้ยงสะอาดเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสาเกที่ปอกได้เนี่ยนะคะ ไปล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ กันผิวสาเกดำนะคะ จากนั้นเราจะนำสาเกมาผ่าครึ่งแล้วหั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วผ่าเอาไส้กลางออกนะคะ เพราะไส้กลางของสาเกมันจะแข็งค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อหั่นเสร็จแล้วเราจะนำชิ้นสาเกที่ได้นะคะ ลงมาแช่ในน้ำปูนใสประมาณ 5-10 นาทีนะคะ จากนั้นก็นำมาล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ วิธีการเตรียมน้ำกะทินะคะ เราก็จะใช้กะทิกล่องนะคะ ง่ายๆค่ะ สัดส่วนก็คือจะใช้กะทิกล่องนะคะ 3 ถ้วยตวง ผสมกับน้ำเปล่านะคะ 2 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นเราจะนำน้ำกะทิมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไป 1 ช้อนชา น้ำตาลปี๊บอีก 1 ทัพพีนะคะ เพื่อให้รสชาติความหวานของเราหวานแบบกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานแหลมนะคะ และการใช้น้ำตาลปี๊บจะทำให้ขนมของเรามีกลิ่นออกมาที่หอมน่ารับประทานด้วยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้ไฟกลางนะคะ กันกะทิแตกมันนะคะ ก็ค่อยๆคนน้ำตาลจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปอีก1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายในขณะนั้นกะทิของเราก็จะเริ่มเดือดนะคะเมื่อกะทิเริ่มเดือดเราก็จะใส่สาเกที่เตรียมไว้ลงไปนะคะ ใช้ทัพพีกดสาเกลงไปในน้ำกะทิเล็กน้อย จากนั้นตั้งทิ้งไว้จนกะทิเริ่มเดือดนะคะ และเมื่อกะทิเริ่มเดือดเราจะเบาไฟลงนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้จนกว่าสาเกของเราจะสุกนะคะ วิธีสังเกตว่าสาเกสุกหรือยัง เราก็จะดูได้จากตรงที่เนื้อสาเกนะคะ มันจะคล้ายๆสับปะรดอะค่ะ ใสๆ หรือไม่งั้นเราก็สามารถใช้ทัพพีตักดูก็ได้นะคะ ถ้าตักเข้าก็แสดงว่าสาเกของเราสุกแล้วนะคะค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแนะนำที่อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานต้องหาทานให้ได้นะคะ เพราะมันอร่อยมากจริงๆค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ